วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะ ที่สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกกับ Nottingham Forest แต่มันมีเรื่องสำคัญและนี่ถือว่าเป็นนาทีชีวิตค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของหลุยส์ ดิอาซนะคะกำลังเผชิญชะตากรรมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าพวกเขาเนี่ยมีชะตากรรมอย่างไรค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของสื่อโคลัมเบียเนี่ยได้มีการรายงานออกมาค่ะ ว่าทางด้านของคุณพ่อคุณแม่ของหลุยส์ ดิอาซเนี่ยถูกลักพาตัว ตามรายงานข่าวได้มีการรายงานออกมานะคะ ว่าทั้งคู่เนี่ยถูกลักพาตัวในขณะที่กำลังเดินทาง ในขณะที่กำลังเดินทางอยู่นั้นนะคะ พวกเขาเนี่ยโดนพวกโจรค่ะขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ แล้วก็ใช้อาวุธนะคะในการจี้ค่ะ แล้วก็ชิงตัวของทั้งคู่ไปค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่เมืองบาลังกัส ประเทศโคลอมเบีย ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของหลุยส์ ดิอาซนั่นเองค่ะ ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นค่ะได้มีการรายงานออกมานะคะ ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถช่วยเหลือคุณแม่ของหลุยส์ ดิอาซอย่างทางด้านของมารูดันดาได้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่ทราบชะตากรรมของคุณพ่อค่ะว่าคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็พวกโจรเนี่ยลักพาตัวเขาไปซ่อนอยู่ที่ไหนค่ะ นอกจากนี้นะคะข่าวได้มีการรายงานเพิ่มเติมออกมานะคะ ว่าหน่วยพิเศษเกาล่าค่ะได้มีการปิดเมืองนะคะล็อกดาวน์เลยนะคะ เพื่อที่จะค้นหาตัวคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซอย่างมานูเอลค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะ ทางด้านของหลุยส์ ดิอาซเนี่ยยังไม่ได้ออกมาแถลงการหรือออกมาให้สัมภาษณ์อะไรใด ๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ก็คิดว่าเกมวันนี้ค่ะกับทางด้านของ Nottingham Forest เนี่ยเยอร์เกนคล็อปน่าจะ drop นะคะไม่ให้เจ้าตัวลงสนาม เพราะว่าแน่นอนนะคะว่าเกิดเรื่องราวแบบนี้ค่ะจิตใจเนี่ยไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแน่นอน ส่วนแรงจูงใจในการลักพาตัวในครั้งนี้นะคะ ว่ากันว่าคือเรื่องของเงินนั่นเองค่ะ เพราะว่าเรื่องของการลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่นะคะ ในประเทศแถบอเมริกาใต้ คือเรื่องปกติที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆค่ะ ถึงอย่างไรค่ะก็ขอให้คุณพ่อมานูเอล ดิอาสนะคะ ปลอดภัยค่ะ แล้วก็กลับมาสู่อ้อมอกอ้อมใจของลูกหลานนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้หลุยส์ ดิอาซผ่านเหตุการณ์เรื่องราวนี้ไปได้ละค่ะ แล้วก็ขอให้ได้คุณพ่อกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ